แต่ว่า เบรกมือนะยังติดอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ย เราเอาลงแล้วนะครับเบรกมือเราลงแล้วยังติดอยู่นะครับ ยังติดอยู่นี่แสดงว่า ช่างเขาบอกว่า ให้เติม น้ำมันที่ เบรกนะครับน้ำมันเบรกมันหมดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปเอา น้ำมันเบรกมาเติมนะครับเพื่อนๆมันต่อคลิปเพื่อนๆเนี่ยเราเติมเลยครับ เพราะมันแห้งจริงๆนะเพื่อนๆโอ้ค่อยๆเราเดี๋ยวรถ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 
ลงจ้าเราลงจ้า
ลงช้าเดี๋ยวนะครับค่อยเติมครับค่อยเติมให้ขึ้นมาถึงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ ขอนี้นะครับ ค่อยๆเติมครับค่อยๆเติม เดี๋ยวเราน้ำมาราดนะครับ ดูก่อนครับดูค่อยๆดู เดี๋ยวไปดูข้างในดูว่า ไฟหายไหมครับเพื่อนๆไฟยังโชว์อยู่ครับเพื่อนๆไฟยังโชว์อยู่ ไฟยังโชว์อยู่ จะจริงหรือเปล่าครับว่า น้ำมันไป เติมเข้าไปนู่นขึ้นมาข้างบนเลยเหรอครับนี่ ดำๆนี่นะนี่ตรงนี้แหละ เติมค่อยเติม เพราะมันมีหม้อกรองครับเพื่อนๆแต่ถ้า น้ำมันเบรกมันราดนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราน้ำเปล่ารถเอาครับ ล้างเอาปิดฝาแล้วน้ำเปล่าล้าง เลือกเติมมาเลยก็ขึ้นมาเลยขึ้นมาที่ตรงขีดเห็นไหม ขีดตรงนี้เห็นไหมนี่เห็นไหม ตรงนี้เลย เติมเข้าไปครับ น่าจะได้แล้วเนาะ เกือบได้แล้วเอาละได้ละได้แล้วได้แล้วปิดฝาเลยฝาสีนี่ ปิดเลยเดี๋ยวเราก็ น้ำเปล่ามาล้างเอาน้ำเปล่ามาล้างเลย
เดี๋ยวผมพ่อถือว่า
น้ำเปล่ามาล้างนี่เนี่ยนี่เนี่ย เปล่าน้ำขันน้ำขันน้ำ น้ำมาราดตรงนี้แล้วเนี่ยให้มัน ราดหัวเลยนะ ราดเลยให้หมดเลยก็ได้เพราะว่าให้น้ำเปล่าล้างคือไม่ให้ มันจะกัดสีนะเพื่อนไปดูว่า ไฟเบรกหายไหมโอ้ยยังไม่หายเพื่อนๆไม่หาย
ไปก็ ที่ใส่เบรกมืออยู่ก็
ไม่ได้ใส่นะ
เบรกมือก็
อันนี้เราดูเบรกมือกันครับ แล้วก็
ใส่เบรกอยู่ก็
ขยับ
ยังเกี่ยว
เดี๋ยวเราลองปิดกันนะครับเพื่อนๆ ปิดแล้วสตาร์ทใหม่ปิดสตาร์ทใหม่เนาะ อ้าว
อันนี้เบรกหลุดเขายังเบรกมือนะของผมแล้วเบรก
เออ รุ่นเก่ามันดึงที่นี่นะ อ้าวต่อไปสตาร์ทโดยสตาร์ทเครื่องดู จะดับไหม เดี๋ยวปิดแอร์นะครับ พอดีช่างเขาบอกว่า แต่มันจริงก็แห้งจริงนะครับน้ำมันอะไร น้ำมันเบรกก็แห้งจริงๆอ่ะเราเติมแล้วหายไหม โอ้ไม่หาย น่าจะเป็นสวิตช์ มาหาย
การเป็นชีวิตนะ
มาต่อคลิปกันครับเพื่อนๆนี่เรามาขยับสายตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่ สายตรงนี้เราดึงออกมานะครับเพื่อนๆเราดึงออกมานะครับรอสักครู่แล้วก็เรา ดึงออกมานะครับเพื่อนๆรอสักครู่แล้วก็ เป็นสายไฟนะครับ เป็นสายนี่เป็นสายไฟเก็บเกี่ยวกับ น้ำมันเบรกนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็มาดู ด้านในอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์ดูอีกครั้งนะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆหายไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ หายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดึงเบรกขึ้นมาครับเช็คดูครับว่าไฟเขาติดหรือเปล่าดึงเบรกนะครับเพื่อนๆนี่รถ Nissan Frontier นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับนี่ไฟเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็นี่เราก็จะเอา เบรกลงนะครับว่า ไฟเขาดับไหมครับเพื่อนๆเราดูนะครับ นี่ผมจะดูนะครับเพื่อนๆนี่จะเอาลงนะครับ นี่ลงครับหายนะครับนี่เพื่อนๆ ก็แสดงว่า น้ำมันหม้อที่อยู่ข้างหน้านั้น รถนั้นมันแห้งจริงๆครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆ